สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาว DMO ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เล่น Digimon Master Serve นอกเนี่ยหรือ Serve NADMO หรือ GDMO นะครับที่เข้าทาง Game King หรือ Steam นะครับก็จะมาพบระบบกาชาแบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ย เข้ามาในทางของเกาหลีก่อนแล้วนะครับแล้วถึงจะเข้ามาในเซิร์ฟ Steam หรือเซิร์ฟ Game King ซึ่งระบบกาชาแบบใหม่เนี่ยมันจะมี NPC คนใหม่เลยนะครับ ใส่แว่นอย่างเท่เลย จะปรากฏอยู่ไม่กี่ที่นะครับ ไม่ตามแดดหรือไม่ Silver Lake ก็จะมี NPC คนนี้อยู่ ใน NPC เขาจะบอกเลยนะครับว่า ให้เราเข้าไปเลย แล้วมันจะมีแพ็กเกจพิเศษนะครับ เรียกว่า Premium Data Summon คือการ เป็นแพ็กเกจพรีเมียมต่างๆ ที่มันจะมี beta อยู่ในนั้นนะครับ เพื่อนๆจะสามารถมาสุ่มได้สำหรับคนที่สายสุ่มสนุกสนุกหรือสายกาชาเนี่ย มันการันตีแล้วมันมีการันตีหลายแบบด้วยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ซึ่ง รายละเอียด มันจะมีประมาณนี้ทุกคนก็คลิกไปดูได้ มันจะเป็นเครื่องหมายตรงนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นกล่องการันตีใช่ไหม แล้ว เมื่อเราซื้อ 1 กล่องเนี่ย มันจะมีสิทธิ์สุ่มได้ของตามนี้เลย ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการออกมันระบุไว้ชัดเจนว่า 17 17 15 11 7 2 0.5 ซึ่ง 0.5 นี่คือของดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LA Beta Grace X ของชาวมอน หรือไม่ก็ Cross Data ของSeed Millennium นะครับ มันจะเป็นอีเวนต์อีเวนต์ไป beta พวกนี้อาจจะผลัดเปลี่ยนกันได้นะครับ ทีนี้เงื่อนไขของการเติมเนี่ย ของการเติมเลยทุกคน ทุกคนสามารถซื้อได้เลยนะครับ คลิก ได้เลย มันจะมีอยู่เซตแรกคือเซตแบบนี้จะเป็นสีรุ้งๆแบบนี้นะครับ มันจะเขียน การันตีตรงนี้นะครับว่าถ้าเราซื้อ กล่องนี้ ทั้งหมด 130 ครั้งหรือ 130 กล่อง เนี่ย เราจะได้ Seed Millennium แบบเทรดได้ด้วยนะ เราสามารถเทรดให้ได้ด้วยเป็นของรางวัล นะครับ หรือจะเป็นกล่องนี้ก็คือ 100 กล่องจะได้ AOA Beta เป็นของรางวัลแบบเทรดได้ หรือจะเป็นกล่องนี้ อีก 100 กล่องก็จะเป็นของชาวมอนคูณ 7 อีกก็เทรดได้เหมือนกันนี่เงื่อนไขการซื้อนิดนิดนึงมันจะใช้ตั๋ว summon นะครับ ตั๋ว summon จำนวน 2 อันต่อการซื้อ 1 กล่อง นะครับ ซึ่งตั๋ว summon จะขายอยู่ใน shop เลยทุกคน ทุกคนก็เข้า shop เลยแล้วมันก็จะมีตั๋วแบบนี้มูลค่า 99C ในเมื่อมันจะสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยมันใช้ 2 ตั๋วใช่ไหม เราก็ซื้อไป 2 อันก็ตก 198C เหมือนแพ็กเกจเก่าๆ ปกตินะครับ ก็ซื้อไปเลยซึ่งตั๋วแบบนี้ก็เทรดได้ปกตินะครับ สามารถเทรดกัน กับคนอื่นได้ ทีนี้ ไอการซื้อแบบนั้นเรารู้แล้ว มันมีอีกแบบหนึ่งทุกคน เราจะสามารถการันตีได้ง่ายขึ้น ทุกคนลองไปดูกล่องทองทองตรงนี้นะครับ 3 กล่องทองทองตรงนี้ลองสังเกตดูว่า อุ้ย เดี๋ยวผมเลื่อนไปก่อน ลองสังเกตดูว่า ถ้าเราจะ การันตีในกล่องทองทองเนี่ย มันจำนวนมันจะน้อยลงนะครับ มันจะจำน้อยลงกว่ากล่องสายรุ้งนะครับ กล่องทองทอง NC ใช้แค่100อันเอง LA ใช้ 70 กล่อง ไอ้นี่ใช้ 70 กล่อง เพราะว่า เบต้าที่เราได้มันจะยึดติดตัวละคร เราจะต้องปลดเองเท่านั้น ถ้าทุกคนอยากจะปลดเองอ่ะ ทุกคนก็มาการันตี ในกล่องทองทองดีกว่านะครับ ก็ซื้อที่จำนวนกล่องน้อยกว่า การซื้อก็เหมือนเดิมก็ตั๋ว 2 อันเช่นเคย ทีนี้ การการันตีเนี่ยเราไม่สามารถดองได้ตลอดไปนะครับ มันจะมีอีเวนต์อยู่อย่างอีเวนต์ที่เข้ามาเนี่ย3ตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซีดเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันอยู่แค่ 2 อาทิตย์ ฉะนั้นถ้าเราอยากได้การันตีเราจะต้องการันตีภายใน 2 อาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันผลัดเปลี่ยนไปเนี่ยแพ็กเกจตรงเนี้ยจะเปลี่ยนไปอีกเซตหนึ่งเลย การันตีที่เราเติมไว้ไม่ถึงเนี่ยมันก็จะนับศูนย์ใหม่ เพราะว่ามันหายไปแล้ว ถ้าจะการันตีก็เก็บตั๋วให้พร้อมแล้วก็การันตีทีเดียวนะครับ อันเนี้ยสำหรับสายเติมเป็นกาชาแบบใหม่ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือแพง ก็ลองคำนวณดีๆว่า เอ๊ะมัน 70 กล่องเนี่ยมันคำนวณราคาแล้วมันประมาณเท่าไหร่นะครับ มันดีหรือมันไม่ดีก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับกาชาแบบใหม่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน